รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการเพื่อวิจัยและประเมินผลการดำเนินงานของบุคคลหรือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคองค์กรอิสระ โดยยึดหลักการมีคุณธรรม และปฏิบัติหรือการพัฒนางานเพื่อตอบสนองการให้บริการประชาชน การบริหารหรือการพัฒนาแบบบูรณาการที่มีประสิทธิภาพระดับสูง ถือเป็นการสร้างรากฐานอันสำคัญในการพัฒนาสังคม พัฒนาประเทศที่มีการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และการปฏิบัติงานที่มีผลเป็นรูปธรรมเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน อีกทั้งเพื่อวิจัยและประเมินผลโดยเน้นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ดำรงชีวิตและมีความประพฤติดี มีคุณธรรม ตั้งมั่นปฏิบัติงานและตนเองด้วยความอุตสาหะ ซื่อสัตย์ ซื่อตรง อดทน เสียสละ ตลอดจนเสริมสร้างแรงจูงใจ เพื่อทำให้บุคคลหรือบุคลากรบุคคล มีความรับผิดชอบ สร้างความเจริญรุ่งเรือง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สังคม และประเทศชาติอย่างแท้จริง จึงขอชื่นชมและยกย่องประกาศเกียรติบัตรวิทยาฐานะ ดุษฎีนิยมชั้นตรี ดุษฎีนิยมชั้นโท ผู้ที่มีการพัฒนายิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และดุษฎีนิยมชั้นเอก ผู้ที่ได้รับการประเมินผลสูงสุดที่มีการยกระดับและการพัฒนายิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องและยอดเยี่ยม พลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประธานที่ปรึกษาอำนวยการโครงการ ดร.อำนาจ มัสดาย ประธานโครงการ และสถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทย
คนทุกคนมีชีวิต เลือดเนื้อและวิญญาณ
เกิดและตายกลายเป็นเถ้าถ่านทุกผู้ทุกคน
ไม่มีใครอยากให้ใครเอาเปรียบเหยียบย่ำทำลายตน
ด้วยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนตั้งตนตั้งแต่เกิดมา
เราทุกคนมีเกียรติเราทุกคนมีศักดิ์ศรี หญิงหรือชายยากจนหรือมั่งมีล้วนมีศักดิ์ศรี แห่งความเป็นคน ศักดิ์ศรีใช่อยู่ที่เงินทองข้าวของมากมีราคา ค่าของคนอยู่ที่คุณค่า คุณค่าแห่งความดี ทุกชีวิต นั้นมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นใคร
เจ็บปวดก็ร้องสุขก็ยิ้มไปรู้สึกได้ไม่ต่างกัน
ความเป็นธรรมในความเป็นคนเป็นของสากลของทุกชนชั้น รวยหรือจนก็เป็นคนเหมือนกันมีความฝันมีชีวิตมีจิตใจ เราทุกคนมีเกียรติเราทุกคนมีศักดิ์ศรี หญิงหรือชายยากจนหรือมั่งมีล้วนมีศักดิ์ศรี แห่งความเป็นคน ศักดิ์ศรีใช่อยู่ที่เงินทองข้าวของมากมีราคา ค่าของคนอยู่ที่คุณค่า คุณค่าแห่งความดี เราทุกคนมีเกียรติเราทุกคนมีศักดิ์ศรี หญิงหรือชายยากจนหรือมั่งมีล้วนมีศักดิ์ศรี แห่งความเป็นคน ศักดิ์ศรีใช่อยู่ที่เงินทองข้ ของมากมีราคา ค่าของคนอยู่ที่คุณค่า คุณค่าแห่งความดี ค่าของคนอยู่ที่คุณค่า คุณค่าแห่งความดี
สวัสดีครับพานุพงศ์ กนาธิกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษของเราวันนี้ครับเป็นการประกาศรายนามบุคคลผู้ได้รับประกาศเกียรติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นตรี ดุษฎีนิยมชั้นโทและดุษฎีนิยมชั้นเอกประจำปี 2564 ตามโครงการพัฒนาบริหารศาสตร์ระดับสูงหรือพบส.จัดโดยสถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทยหรือสคสพ.ครับ โดยมีพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประธานที่ปรึกษาโครงการมอบประกาศเกียรติบัตรครับ ทุกท่านครับสำหรับเกณฑ์การพิจารณานั้นจะต้องเป็นบุคคลหรือหน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติประจักษ์เป็นรูปธรรมภายใต้การบริหารจัดการที่มีคุณธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติครับ และสำหรับการประกาศรายนามผู้รับเกียรติบัตรในวันนี้นะครับเป็นการจัดงานในรูปแบบของ New Normal สืบเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้มีมาตรการล็อกดาวน์จำกัดการรวมกลุ่มกันนะครับเพราะฉะนั้นคณะดำเนินงานจึงได้จัดรายการพิเศษในวันนี้ขึ้นมานะครับเพื่อประกาศรายนามผู้ได้รับประกาศเกียรติบัตรผ่านทางโทรทัศน์ในวันนี้แทนที่จะจัดตามสถานที่จัดงานนะครับ และจากการระบาดของโควิด -19 ทางคณะผู้จัดงานครับนำโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนท.ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยสมาคมสภาเครือข่ายภาคีได้ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์สนับสนุนช่วยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อร่วมสู้ภัยและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และช่วยเหลือประชาชนเด็กนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในความรับผิดชอบต่อสังคมครับ เอาละครับทุกท่านครับช่วงแรกนี้จะเป็นการประกาศรายนามบุคคลองค์กรที่ได้รับประกาศเกียรติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นเอกประจำปี 2564 หรือว่าผู้ที่มีผลงานการพัฒนายิ่งขึ้นในระดับสูงนะครับโดยคณะกรรมการพิจารณาก็จะดูจากผู้ได้รับดุษฎีนิยมชั้นตรีและชั้นโทมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องในระดับสูง และผู้ได้รับประกาศเกียรติบัตรดุษฎีนิยมชั้นเอกประจำปี 2564 มีดังนี้ครับ ประกาศเกียรติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นเอก สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ปรัชญาศาสนาระดับสูง พระครูวินัยทรกรวี สุทธิยาโน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสวัดคงกระพันชาตรี อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ศูนย์ประสานงานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทย พระอาจารย์สุเทพ ด็อกเตอร์ สุเมโทพรพา วัดบำเพ็ญเหนือ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์สาธารณูปการระดับสูง พระอาจารย์วรเชษฐ์ ด็อกเตอร์ ปัญญาวชิโร ประธานศูนย์ประสานงานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ประธานที่พักสงฆ์พิมานทิพย์วนาราม บ้านดงลาน พระบุญทูลอนาลโย ประธานสำนักสงฆ์ดอนน้อย บ้านน้ำชีมง จังหวัดหนองคาย ประธานศูนย์ประสานงานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนชาติ ประทุมสวัสดิ์ ประธานโครงการบริหารการจัดการเพื่อการพัฒนาผู้นำยุคใหม่ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการจัดการองค์การ มหาวิทยาลัยเกริก รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมเกียรติ ผู้พัฒวิบูลย์ อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ดร.พุทธิธร อภิสริต ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษสภาผู้แทนราษฎร อาจารย์พิเศษประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาบริหารจัดการองค์การมหาวิทยาลัยเกริก และประธานบริหารบริษัทเล็กคูจำกัด สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การแพทย์ระดับสูง ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ชัยเวช นุชประยูร ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย แพทย์หญิงเกตกมลเปลี่ยนสมัย กรรมการผู้จัดการบริษัทเกตกมลคลินิกอินเตอร์กรุ๊ป บริษัทเกตกมลเดนทัลคลินิก บริษัทอินเตอร์เดอร์มาเลบอราทอรี่ บริษัทเดมิคอลฟาร์มาจำกัด สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์นิติธรรมระดับสูง พันตำรวจเอกเบญจพลรอดสวาทผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด พันตำรวจโทปรีชาอับดุลเลาะห์ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นาวาเอกหญิงขวัญแพรวเอี่ยมวิจารณ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์สาธารณูปการระดับสูง คุณสลันรัตน์เตชะจิรศิลป์ประธานกรรมการบริษัทวิภาวดีพาเลทจำกัด คุณกัญญพัฒน์ ปั่นแก้ว ผู้ช่วยครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลชัยสถาน องค์การบริหารส่วนตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ธุรกิจพาณิชยการระดับสูง คุณเทียมศักดิ์เวียงศรีประเสริฐ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม คุณพัชชา รักตักกนิตกรรมการผู้จัดการบริษัทมังกี้ ET จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัท United Office Supply จำกัด และตัวแทน K1 ประเทศไทย ฮ่องกง มาเก๊า ดร.ชัยภูมิ แจ้งโพนาค กรรมการผู้จัดการ Fast Delivery กรรมการผู้จัดการ Fast Service และกรรมการผู้จัดการแฟรนไชส์ไก่ทอดกรอบเกาหลีดร.ฟ้า ดร.สยามประสาทดูเบ CEO บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด คุณหญิงออนจิลา โกศลโชติชโลธร ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสาธารณภัย สภาผู้แทนราษฎร คุณกิตติยานี พรหมแพง ประธานกรรมการบริษัท KPPM Global จำกัด แบรนด์ MyMedCare คุณชนินทร์ ชัยยางกูล ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณกัญจนิตแร่ทอง ที่ปรึกษากรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ สภาผู้แทนราษฎร สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การเกษตรกรรมระดับสูง คุณบุญชิตทองหัตถา ประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์กจำกัด แสดงความยินดีกับผู้ได้รับประกาศกิตติบัตรดุษฎีนิยมชั้นเอกทุกท่านด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายนามผู้ได้รับประกาศกิตติบัตรดุษฎีนิยมชั้นโทหรือว่าผู้ที่มีผลงานการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผู้ได้รับประกาศวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นตรีประจำปี 2564 ครับ ผู้ได้รับประกาศกิตติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นโทประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์สาธารณูปการระดับสูง พระครูวินัยทรกรวีสุทธิยาโน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสวัดคงกระพันชาตรี อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ศูนย์ประสานงานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทย พระอาจารย์บุญทูล อนาลโย เจ้าอาวาสวัดดอนน้อย ประธานศูนย์ประสานงานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หมู่ 1 ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ศูนย์ประสานงานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนแห่งประเทศไทย คุณกัญญพัฒน์ ปั่นแก้ว ผู้ช่วยครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลชัยสถาน องค์การบริหารส่วนตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์นิติธรรมระดับสูง ดร.ธันนิชา ชาญธนาฤทธิ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ชมรมผู้ไกล่เกลี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นักบริหารและนักพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ คุณพัฒนันศักดิ์วิชิต ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนด้านสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครนายก รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายก และเลขานุการชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณสุนทรี ศรีสุวรรณ ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายและการเงินทั้งในและต่างประเทศ สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การศึกษาระดับสูง รองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การจัดการระดับสูง คุณชนินทร์ ชัยยางกูล ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณวสันต์ ศักดิ์วิชิต ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานจังหวัดนครนายก ประชาสัมพันธ์ชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ปรึกษาด้านวิชาการคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายก และกรรมการหอการค้าจังหวัดนครนายก สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ธุรกิจพาณิชยการระดับสูง ดร.สยามประสาท ดูเบ CEO บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การเกษตรกรรมระดับสูง คุณบุญชิตทองหัตถา ประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์กจำกัด รายนามผู้ได้รับการประกาศกิตติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นตรีประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ปรัชญาศาสนาระดับสูง พระครูปริยัติรัตนชัย เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พระอธิการสำราญ หิตตกาโม เจ้าอาวาสวัดหนองตาคง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ปรัชญาศาสนาระดับสูง คุณวุฒิชัยพล เพ็ญเพียร อาจารย์พล โหนกิษณะ อาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ สาขาเลข 7 ตัว 9 ฐานบริสุทธิ์ คุณเพชรชิวาคงสมศรี สอนสักลายมือเศรษฐีและพยากรณ์ สำนักสักลายมือเศรษฐีบ้านเทพเนรมิต สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์ธุรกิจพาณิชยการระดับสูง คุณกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ประธานกรรมการบริษัท K-Builder ประเทศไทยจำกัด และในเครือ K อีก 3 บริษัท ดร.รังสรรค์ กาญจนสมศักดิ์ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทสินทรา สาขาการพัฒนาบริหารศาสตร์การจัดการระดับสูง คุณอลันลิม Vice President Specialty Converting Formtech International Chairman of STCC และ Director Thailand Board of Trade ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับประกาศกิตติบัตรวิทยาฐานะดุษฎีนิยมชั้นเอก ชั้นโท และชั้นตรี ประจำปี 2564 ครับ ในนามของโครงการพัฒนาบริหารศาสตร์ระดับสูง พบส โดยสถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทย หรือสคสพ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ